ลูก
พอแล้ว ประตูไม่มี
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
อ้าว
ใครอะ
ใครอะน่ะ
ผมวินิตครับ
วินิจไหนอ่ะ
วินิต First Fair Festival ครับผม
เออ
First Air ครับผมมา อยากให้ทุกคนมีสนุกสนานกับเทศกาลเบิกบานใจครับผม
นี่คุณวินิตที่จัดคอนเสิร์ตบ่อยๆป่ะ
ครับผมวินิตครับ
ทำไมหน้าเปลี่ยนไปเยอะเลยวะ
ออกคอนเสิร์ตไงลูก
คอนเสิร์ตบ่อยครับผมวินิต First Fair Festival ครับผม
มีอะไรอ่ะ
มีอะไรครับเนี่ย
มีแก๊งสามช่าครับมีพี่แอด
เฮ้ยแกของชาเหรอ
แก๊งสามช่าคาราบาวครับนี่พี่แอดครับถ่ายคู่กับไหมไทยครับผม
อ้าว อย่างนี้พี่หม่ำ
โอ้รู้จักเลยครับ
โอ้แก๊งสามชาผมชอบมากครับผม
โอ้ยผมเป็นคนจัดเองนะครับผมวินิต First Fair Festival ครับผม
พี่เท่งครับพี่เท่ง
คุณเท่งเนี่ย
ครับผม
โอ
แก๊
้
งสามช่าผมเข้าบ้านได้ยังครับเนี่ย
เขาไม่ได้อ้าว
ครับ
บ้านมึงนี่ไม่มีมารยาทจริงนะ ยืนอยู่ตั้งนานไม่เชิญกูสักคำ
ไม่คือคุณแต่งตัวนี้บ้านผมไม่เหมาะมั้ง
โอ้ไม่เป็นไรครับผมก็เคยจนมาก่อนครับผม
เอาเหรอ
เมื่อก่อนผมกินข้าวกับน้ำปลา
โอ้เดี๋ยวนี้เหรอคะ
เอา
ก็ยังกินกับน้ำปลาอยู่
คนชอบเค็มไง
เชิญมาค่ะ
พอผมกิน
ชอบทานเค็ม
เชิญมาค่ะ อ้าวเชิญ
ระวังไตนะ
มันไม่เลิกกินแล้ว
เอาเข้ามาในบ้านก่อนมา
ตอนนี้กินจืดแล้วครับมีหมาไหมครับ
โอ้หมาไม่มีกินหมดแล้ว
เมื่อก่อนหมาในซอยนี่เต็มหมดแล้วครับผม
โอ้เดี๋ยวนี้หายไปไหนครับ
ตั้งแต่มีบะหมี่เกี๊ยวโหน่งชาชาก็มาขายในซอยเลยครับ
มันหายไปเรื่อยนะครับ
หายวันละตัวสองตัววันละตัวสองตัว
ที่ขายอยู่ปากซอยป่ะ
ใช่ครับ
โอ้ผมเคยไปกินแล้ว
เป็นไงอร่อยไหมฮะ
โอ้อร่อยมากเลยตกตีหนึ่งตีสองผมโอ้
ที่บ้านนี้ชอบแกงสามช่า
เฮ้ยผมชอบน้าแอดคาราบาวมาด้วยใช่ไหม
พี่แอดก็มาครับผม
โอ
โอ้โห
และ
้
ขวัญใจผมเลยอะ
มีปีคือแก๊งสามช่าก็มาด้วยครับผม
โอ้แล้วป้าไม่มีตังค์อะลูกไปดูได้
ครับ
ผมไม่เป็นไรครับเอาบัตรนี้ไปครับผมอันนี้เดี๋ยวผมเซ็นให้ผม
เหรอ
เอานี่เป็นบัตรพิเศษของผมครับเดี๋ยวผมลายเซ็นของผมเองวินิตครับ
อันนี้บัตรเหรอคะ
First Fair Festival ครับผม สามคนเลยครับ
ขอบคุณครับผมจะไปดูแก๊งสามช่าผมชอบมากเลย
ไปเลย โอ้โหคุณหม่ำนี่ตลกจริง
โอ
ครับผม
เขาพาเมียไปว่าคุณหม่ำ
้
คุณหม่ำเขาพาไปสิไปตลอดหรอเพราะเขาคนรักเมีย ผมมี พูดมันนินทานะ
ฮะ
คุณโหน่งนี่นะ มันมีเมียน้อยด้วย เราแค่นี้ บอกแค่นี้
คุณไปรู้ที่ไหนมาคุณวินิต
ผมเห็นแล้วผม
เฮ้ย
แอบไปจำแต่นี่
พี่แกจะมาเถียงเดียวกับคนไหน
เจอกันบ่อยเลย
เอาเหรอ
อ๋อ
แต่บอกเลยนะคุณเท่งรักเมียมากคุณเท่งนี่เทิดทูนเมียเลยคุณเท่งนี่
ครับ โอ้ย
นี่นมคนเดียวไอ้หนุ่มคนมีเมียน้อย
ไม่มีรู้ไม่จริงก็อำเล่นมาไงคุณวินิต
ก็เราไม่ชอบแก๊งสามช่าจะไปออกตัวแทนคุณโหน่งเขาว่า
มึงนี่จะไปพูดอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวตัวจริงเขารู้เดี๋ยวก็ถีบหน้าเอานะ เออไม่ได้นะ
นี่แสดงว่าโดนมาแล้วสิท่า
เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โอ้เทศกาลเบิกบานใจแก๊งสามช่า
ดูเมื่อไหร่แล้วลูกเมื่อไหร่มันจะมีเมื่อไหร่อะหนู
ตั้งแต่มกราเริ่มไปเลย30อ่ะ
อ๋อเหรอ
30 มกรา
30 จนถึงกรกฎาคมนู่นน่ะ
กรกฎาคม
จังหวัด
เดือนคน
มึงต้องมีปฏิทินติดตัวสักหน่อยนะ
กี่จังหวัดครับเนี่ย
นานๆพูด
อุ้ย 50นะ
50 จังหวัดเลยเหรอ
50 จังหวัดเลยครับ First Fair Festival ครับผม
คุณวินิต
ผมชอบหม่ำคนเดียวหม่ำเป็นคนรักครอบรักครัว
เท่งก็รักครอบครัว
เท่งคนหนึ่งรักครอบครัว
มีโหน่งคนเดียวนี่นะ
แต่ตอนนี้นะเท่งเข้าบ้านไม่ได้นะ
เขาตะเวนสายทำบุญ
เอ้ยเข้าวัดสาบานบ่อยนะคุณเท่งเนี่ย
โอ้เหรอ
สาบานเข้าวัดคุณเท่งกับวัดเปรมไมแล้วหลวงพ่อเห็นเอาคุณเท่งพอละมั้งอาทิตย์นี้3
เท่งเนี่ย
ครั้งแล้วสาบาน เก็บเงียบอย่าไปพูดให้ใครฟังเลยนะ
แต่คุณวินิตนี่ชอบกระซิบเหมือนกัน
ป้านี่จะได้กระทบไหล่ทุกคนเลยเหรอ
เอ๊ะ แล้วพี่วินิต
เอ้ย
โอ
อะไร
แล้ววัน้นี้มาคนเดียวไม่ได้พาศิลปินมาแค่แห่เปล่า
อยากเห็นเลยป่ะ
เออใคร เฮ้ยนี่เราจะได้เห็นตัวจริง
นี่เขาจะมาบ้านเราเหรอลูก
ฮัลโหล
เอาผิดข้างอะโทรศัพท์อะ
อ๋อเหรอ พี่แอนนะครับ
เฮ้ยพี่แอด
ครับผม โอ้มาเลยมาเลยบ้านหลังนี้ชอบพี่มากเลยพี่แอดครับพี่โอเคอยู่ไหนปากซอยเลยเหรอมาเลยพี่มาเลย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 
แอดมา
พี่แอด
เอาสวัสดีน้อง
โอ้ยนี่พี่แอดตัวจริงวะเนี่ย
โอ้จริงเลยน้อง
มาบ้านเลยเนี่ย
มาเลยมาเลย
พี่แอดสวัสดี
พี่แอด
โอ้ยตายพี่พงศิษฐ์
ไม่ใช่
กินลึกเปล่า
เฮ้ย
มึงดูยังไงเป็นพงศิษฐ์
ดูหนวดดูหนวดลูก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาขึ้นบ้านขึ้นบ้านก่อนเลยค่ะมากินข้าวกินปลาก่อนเลยมา
เชิญเชิญครับเชิญ
ขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับผม มา
อ้าวเดี๋ยว
ไงครับมาไงทำไมสามชาติแก๊งสามชาติมารวมกับคาราบาวแล้วครับผม
น้องเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดนะถามพี่วินิตพี่วินิต
ใครครับ
30 มกราคมที่ไหนนะพี่น้อง
ที่เลยครับ
ที่เลยที่เลย
ที่เลยครับ
เริ่มที่เลย30 มกราเรื่อยไป
30 มกราครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์พี่น้องครับ
30ที่เลยครับ
ที่เลยแล้วก็31 เชียงราย
ไปครับเลยไป
30ไปเล่นที่เลยแล้ว31เล่นที่ไหน
สำเร็จรุ่นอุดร
อุดร
อุดรธานีอุดรธานี
31รุ่นอุดร
ต้องตาม
วันที่1
หนึ่งเล่นที่ไหน
เดี๋ยวขอดู
ขอนแก่นขอนแก่นขอนแก่น
อ๋อโพยโอ้
อ๋อ
อ๋อโดน
โพยแก้วโพย
ต้องโทรถาม
เปิด organizer
แก้ว
น้ำเข้าเหรอ
ขอนแก่นครับ
ก็มีคาราบาวเต็มวงเลยแล้วก็แก๊งสามชา
เห็นบอกว่ามี featuring กันด้วยกับ
สามชาสามชา
ใช่ไหมโอ้โห
แม่ดูแล้วแม่
มันก็เหมือนคนเราเนี่ยนะลูกเนาะ
เอาเขาก็คนเหมือนกันไง
หลานชอบดูสามชา
แปลก
นาอาชอบคาราบาวสองวงยืนยงและยืดยาวกับคาราบาวและก็แกงสามชา
ไอช่วงว้าวว้าวเนี่ยใครร้องอ่ะ
ทั้งเพลงนี่หม่ำร้องแค่นี้
ครับผมเหมือนเดิมครับยืนยันเลยตั้งแต่วันที่30 31 1ตั้งแต่เดือนมกราครับแก๊งสามชาคาราบาวครับผมเจอกัน
30 เลยที่ไหนครับ
30เลยครับผม ขอบคุณ
เห็นบอกว่ามีน้องชอบพวกพี่อยู่คนหนึ่งใครนะ
อ๋อผมเอง
แต่งตัวเป็นช่างตัดผมเลยนะ
โอ้ยช่างผมเนี่ยแล้วผมนี่ชื่นชอบพี่แอดมากทะเลใจพี่
อ้าวสักหน่อยเนี่ย
มาชีวิตได้ผ่านเลย
ไอ้น้อง ไอ้น้อง
นี่ มึงลองไปแอดได้ชายมึงสิงเนี่ย พี่แอดกูเอาไงอ่ะ
แม้ชีวิตได้ผ่านลอยไว้แห่งความฝัน โอ้ว่าหันที่ผ่านมาอะไรจุดมา
อยู่เล่าไหม ไอ้น้องน้องพอแล้ว
เรียนลงโอ้โห
คนสำลักน้ำลาย ไปแล้วครับพี่น้องครับ
โอ้ย
เล็ก
โอ
พี่เล็ก้ เล่นหนักเลยปีนี้เนี่ย
แม่
คอนเสิร์ตเล่นหนักไม่พักเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
เอาเจ้าดูดีครับ
แม่ถ้าแก๊งสามชามาด้วยก็ดีเนาะโอ้อยากเจอเลยโอ้โหเสียดาย
โอ้ ยจะถ่ายรูปเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ไม่อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ บ้า ตะเกียงเจ้าพายุ
ขอบคุณครับ
อย่าลืมไปดูกันนะ
ครับพี่
30เล่นที่เลย
31
31อุดร
1 1 1
โอเคหนึ่งเล่นที่
ไอ้หนูไอ้เน
ขอนแก่นเอ้ยเอ้ย
สไอ้เนส
เอ้ยทางนี้
บ้านผม
เป็นบ้านครับ
นู้นทางเก่าฮะ
ครับโชคดีครับ
อันนี้ก็ได้เลยใบนี้ไปได้เลย
ครับ
ได้ดูได้เลยครับผม
เนาะ จำได้แล้ว เฟิร์สแฟร์เฟิร์สเฟอร์
ปิดตัวด้วยฮะ ทำอะไร
ผมไปก่อนนะครับ
เอาเดี๋ยวเอาไปกินกลางทางของส้มเช้งสาม
โอ้ได้โอ้โหชิมดูก่อนสิ
ป๊อปคอร์นส้มเช้งสามชา
โอเค ไปก็เขาจะทำถุงใหม่แบรนด์ใหม่ฮะ
ค่ะ
นุ่มมากเลยกรอบด้วย
บอกอร่อย
ช่วงนี้ครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปกินครับผม
ไม่ต้องแบ่งให้คนอื่นเขา
ครับครับครับ